สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมิถุนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงทั่วไปนะคะ ให้กับชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนก็ดูได้เช่นกันนะคะ ราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมค่ะ วันที่ของเราแบ่งตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการนะคะดูดวงทั่วไปในเรื่องของการงาน การเงินความรักสุขภาพโชคลาภโดยรวมนะคะ แล้วก็ดูให้กับคนจำนวนมากๆเลยที่เกิดราศีมิถุนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ได้เจาะจงนะคะ บุคคลใดบุคคลหนึ่งก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ยังไงก็ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ต้องซีเรียสเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าชาวราศีมิถุนนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2563 นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างค่ะ ราศีมิถุนนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ บททดสอบนะคะ เป็นช่วงที่อะไร สำเร็จแต่ไม่ได้ง่ายนะคะ อย่างที่เราคาดคิดไว้นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ การงานมีปัญหาเข้ามานะคะ มีปัญหาเข้ามาอย่างไรนะคะ มันจะเป็นในลักษณะของอุปสรรคนะคะ ความเหนื่อย ความท้อ ความไม่อยากทำนะคะ มันเป็นอุปสรรคทางใจซะมากกว่านะคะ หรือแม้กระทั่งอุปสรรคในคนรอบข้าง ความน่าเบื่อนะคะ มันเป็นเหมือนอารมณ์ที่ไม่อยากทำงาน อารมณ์ที่เหนื่อยท้อ หรือบางคน การงานก็ทำได้นะ ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการงาน แต่มันมีปัญหาในเรื่องของอารมณ์ไม่รู้ ในช่วงนี้เป็นอะไรที่เบื่อเบื่อนะคะ เบื่อคนรอบข้าง เบื่อเพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งเบื่องานขึ้นมาก็ได้เช่นกันนะคะ เหมือนกับบางคน ทำงานอยู่ดีอาจจะนึกขึ้นมาว่าไม่อยากทำละนะคะ งานเนี่ยเบื่อนะคะ รู้สึกเบื่ออยากทำงานอะไรใหม่ๆ อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อย่างนี้ก็ได้นะคะ บางคนอาจจะมีการไปย่องสมัครงานที่ใหม่เพื่อจะให้ได้ก่อนแล้วค่อยออกอย่างเงี้ย ก็ได้เช่นกัน ก็เป็นเกณฑ์ดีนะคะ แต่ถ้าไม่แนะนำว่าให้ออกนะคะ งานในช่วงนี้นะคะ เพราะว่า จะมีเกณฑ์เหมือนกับว่าตกงานนานๆเลยนะคะ แต่ได้ค่ะนะคะ แต่ถ้าใครที่ไปสมัครงานอะไรเงี้ยนะคะ รองานอยู่ก็จะได้ แต่จะต้องช้าหน่อยนะคะ ช้าหน่อยแต่ได้นะคะ ช้าแต่ชัวร์นะคะ แต่บางคนเนี่ยก็เป็นในลักษณะของอยู่ที่ไหนไม่ได้นานนะคะ มันจะเหนื่อยๆนะ ช่วงเนี้ยท้อๆเบื่อๆนะคะ พอออกจากนี้ได้งานที่ใหม่ปุ๊บไปทำก็อยู่ได้ไม่นานนะคะ จะเป็นที่ใจเรามากกว่า หรือการที่เหมือนกับว่า มันไม่อยากทำนะการที่ว่าไม่อยากทำนี่แหละนะคะ มันก็เลยทำให้ใจตีออกห่างปุ๊บนะคะ แล้วก็ไม่อยากไปทำงาน ก็จะอยากหางานที่ใหม่เรื่อยๆอะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่า บททดสอบเยอะนะคะในช่วงนี้ในเรื่องของการงานเนาะอันนี้ก็ต้องใช้ความอดทนอย่างสูงนะคะ ใช้ความอดทนไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปงานที่ไหนมันก็จะมีการเหมือนกับอย่างเงี้ยนะคะทุกที่นะคะบางคนอาจจะเป็นในลักษณะของ เบื่อคนร่วมงานบางคนเบื่องานอย่างนี้ก็ได้นะคะในเรื่องของความรักนะคะความรักคนโสดนะคะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่นะคะเจอคนถูกใจเจอคนที่ใช่แต่อาจจะต้องศึกษากันนิดนึงเพราะบางคนก็อาจจะไม่ได้ เจอกันตัวในหมายถึงว่าไม่ได้เจอกันตัวจริงนะคะอาจจะเจอกันทางโซเชียลทางออนไลน์ต่างๆหรือเพื่อนแนะนำให้ยังไม่เคยเจอกันแค่การพูดคุยอะไรเงี้ยนะคะมันก็เลยเป็นช่วงที่เหมือนต้องไตร่ตรองหรือคิดทบทวนว่าคนเนี้ยเขาคบได้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะมันเป็นการเริ่มต้นใหม่แต่ว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะมีการสานสัมพันธ์นะคะถึงขั้นยาวๆเลยทีเดียวนะคะอาจจะบางคนอาจจะคบกันแบบเพื่อนกันก่อนก็ได้นะคะแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะมีจังหวะมีพลังงานดีๆในเรื่องของคนโสดมีคนเข้ามานะคะอาจจะเป็นคนที่อายุไล่ๆกันหรือน้อยกว่าก็ได้นะคะรูปร่างขาวเนาะรูปร่างสันทัดขาวนะคะเข้ามาในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะในเรื่องของ ความรัก คนที่คบหากันอยู่บ้างนะคะคนที่คบหากันอยู่ในช่วงนี้ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะคะใครที่ดีอยู่แล้วก็จะดีๆยิ่งๆขึ้นไปแต่ใครถ้าใครที่เหมือนกับระแหงกันอยู่ก็จะกลับมาคุยกันนะคะงอนกันอยู่ก็จะกลับมาเคลียร์กันได้นะคะรู้สึกว่าความรักคนที่มีแฟนเนี่ยนะคะก็ จะเด่นในเรื่องของการที่เคลียร์กันได้ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะเลิกลานะคะใครที่ เหมือนกับหวังอะไรนะคะกับคู่ก็จะได้ในช่วงนี้นะคะบางคนจะได้ ของขวัญนะถูกใจจากคู่ก็ได้ในช่วงนี้เนาะค่ะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะได้สมหวังนะคะใครที่ความรักไม่ชัดเจนคบกันมานานหรือเพิ่งคบกันก็จะได้ ชัดเจนนะคะตกลงเป็นแฟนกันอย่างจริงจังนะคะบางคนอาจจะมีในส่วนของวางอนาคตร่วมกันบางคนอาจจะมีแฟนพาไปหาพ่อแม่นู่นนี่นั่นนะคะจากที่ไม่เปิดเผยก็จะได้เปิดเผยในช่วงเดือนกันยายนนี้สำหรับคนที่คบหากันอยู่เนาะ ทีนี้มาดูในส่วนของคนที่แต่งงานกันแล้วบ้างนะคะแต่งงานก็ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่อาจจะไม่ได้ดั่งใจบ้างแต่ก็ยังถือว่าดีอยู่นะคะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการไม่มีเวลาให้กันต่างคนต่างทำงานนะคะแต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของ สุขภาพนะคะสุขภาพของแฟนนะคะช่วงนี้แฟนอาจจะไม่สบายได้แต่สุขภาพของเรารู้สึกดีนะคะไม่ ได้มีอะไรแย่นะคะถ้าใครที่ไม่ได้เป็นโรคประจำตัวเนาะแต่ถ้าใครที่เป็นโรคประจำตัวก็ยังต้องไปพบแพทย์ทานยาอยู่นะคะก็ยังส่งไปเรื่อยๆนะคะยังไม่หายขาดแต่ก็ไม่ได้แย่นะคะไม่ได้มีอะไรทรุดลงนะคะแต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหกล้มหรือมีดบาดอะไรเงี้ยนะคะหรือแม้กระทั่ง การชนโน่นนี่นั่นนะคะบอบช้ำต่างๆทางร่างกายอะไรเงี้ยนะคะแต่ก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่โตนะคะก็คือเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะการเงินก็ มีเข้ามานะคะหมุนเงินได้ในช่วงเดือนกันยายนนี้ราศีมิถุนเนี่ยอาจจะมีโชคลาภแบบฟลุกๆก็ได้นะคะในเดือน กันยายนนี้นะคะมีได้เงินก้อนเป็นกอบเป็นกำนะคะและอันนี้ก็แล้วแต่บุญ บารมีของใครนะคะบางคนจะได้เยอะบางคนจะได้น้อยนะคะมีการเสี่ยงได้นะคะหรือแม้กระทั่งโชคลาภการรอคอยเงินต่างๆก็จะได้สมหวังในเรื่องของการเงินเนาะถือว่าเด่นเลยทีเดียวที่ข้อระมัดระวังก็แค่เรื่องการงานแค่นั้นเรื่องอื่นก็โอเคหมดนะคะสำหรับเดือนมิถุนาโทษทีค่ะสำหรับราศีมิถุนในเดือนกันยายนนี้นะคะรู้สึกว่าดวงก็ให้อยู่ในระดับดีนะคะ ก็ใช้ได้เลยทีเดียวเนาะค่ะสำหรับราศีมิถุนเดือน กันยายนนี้นะคะในเรื่องของ ทิ้งไว้นิดนึงเนาะในเรื่องของข้อควรระมัดระวังนะคะก็คือในเรื่องของการทะเลาะนะคะกับคนรอบข้างถ้าเป็นในเรื่องของสายงานหรือเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยนะคะมันจะมีเกณฑ์ทะเลาะกันได้ง่ายนะคะเพราะว่าอาจจะ อิจฉากันหรือแม้กระทั่ง การไม่ชอบหน้ากันนะคะมาเรื่องไม่เป็นเรื่องแต่มีเกณฑ์เหมือนจะได้ทะเลาะกับใครอะนะคะถ้าไม่แต่มันจะเด่นในเรื่องของที่ทำงานนะคะหรือบางคนอาจจะคนรอบข้างนะคะ ของเรานี่แหละไม่ว่าจะที่บริเวณบ้านหรือเพื่อนฝูงต่างๆบริวารเพื่อนฝูงต่างๆนะคะช่วงนี้ก็ให้ถ้าเงียบได้เป็นการดีราศีเมถุนเนาะเพราะมีเกณฑ์ทะเลาะกับคุณนะคะแล้วก็มีเกณฑ์เหมือนเป็นเรื่องเป็นราวถ้าเป็นเรื่องเล็กๆก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นเรื่องใหญ่นะถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลเลยทีเดียวนะคะมีเกณฑ์เหมือนกับว่า เป็นคดีความเรื่องการทะเลาะวิวาทหรือ คดีความต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้เช่นกันมันง่ายนะคะ มันจะเป็นในลักษณะของการเสียเปรียบนะคะการเสียเงินเสียค่าปรับนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะ แม้กระทั่งการขับรถยานพาหนะต่างๆนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอาจจะไปชนเฉี่ยวรถคันอื่นทำให้ต้องเสียเงินอย่างนี้ก็ได้อันนี้พูดไว้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแต่มันกับพูดไว้ให้เตือนให้เราไม่ประมาทให้เราระมัดระวังในช่วงรอบเดือนกันยายนนี้เนาะสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะค่ะคลิปนี้ก็อาจจะประมาณนี้นะคะไว้แค่นี้ก่อนนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ